สวัสดีครับแอดมินสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม ด่วนๆนะครับผมพี่น้องมาแล้วนะครับผมเลขหลวงปู่วัดป่าท่านทิพย์นะครับผมพี่น้องปู่เพิ่นก็บ่ประสงค์ออกนามนะครับผมพี่น้องปู่ได้ตั้งฉายานะครับผมเนาะว่าปู่วัดป่าศูนย์ห้าหนึ่งนะครับผมพี่น้อง ปู่วัดป่าศูนย์ห้าหนึ่งก็ให้เลขมาแล้วนะครับผมพี่น้องในงวดวันที่สามสิบธันวาคมนะครับผมพี่น้องสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับผมพี่น้อง หลวงปู่เพิ่นก็ได้นั่งนิมิตได้นะครับผมเนาะได้เลขสามตัวนะครับผมพี่น้องนะครับผมเนาะก็ได้เล่าแอดมินฟังนะครับผมเนาะแอดมินก็จะนำมาเป็นแนวทางนะครับพี่น้องไว้สำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับผมพี่น้อง ครับผมสำหรับตัวเลขปู่วัดป่าให้มาในงวดก่อนนะครับผมพี่น้องปุ้งปูเพิ่นก็ให้มา ถูกนะครับผมเนาะเจ็ดงวดซ้อนแล้วนะครับผมเนาะถึงงวดที่ผ่านมานะครับผมพี่น้องก็ปู่เพิ่นก็ให้มาศูนย์หกนะครับผมพี่น้องกับห้าสาม นะครับผมพี่น้องก็หลุดอย่างละแต้มเนาะพี่น้องเนาะก็ผ่านงวดหนึ่งนะครับงวดนี้เลยมาตามต่อนะครับผมพี่น้องเนาะ ครับผม เลขที่หลวงปู่วัดป่าศูนย์หาหนึ่งนิมิตได้นะครับผมเนาะปู่และนางสมาธิได้นะครับผมเนาะได้เห็นเลขสามตัวนะครับผมพี่น้อง เป็นเลขเก้าเก้าศูนย์นะครับผมพี่น้องเนาะได้เลขสามตัวนะครับผมเนาะ แอดมินเลยนำมาเป็นแนวทางมาแบ่งปันพี่ปันน้องนะครับผมเนาะนะครับผมเนาะได้เลขคู่เดียวเด้อนะครับผมพี่น้อง ครับผมพี่น้องกะแอดมินนำมาเป็นแนวทางนะครับเนาะสำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับผมเนาะสำหรับพี่น้องที่บ่สนใจก็กดผ่านได้นะครับผมเนาะนะครับผมก็ขอให้พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะพี่น้องเนาะนะครับผมก็ขอขอบพระคุณพี่น้องที่เขามารับชมนะครับผมเนาะนะครับผม ครับผมพี่น้องที่เขามารับชมแล้วก็อย่าลืมเด้อนะครับผมฝากเด้อพี่น้องฝากกดติดตามนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนในแอดมินเด้อนะครับผมเนาะเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้แอดมินขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับผม แอดมินขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ